มนุษย์ใช้สมอง 10%จริงหรือ คลิปนี้จะเปิดเผยความจริงกันค่ะ
คงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับไอ้ความเชื่อที่ว่าคนเราใช้สมองแค่ 10%ฟังดูแบบน่าตื่นเต้นเนาะว่าถ้าปลดล็อกได้หมดนี่ โอ้โห เป็นยอดมนุษย์แน่ๆ แต่ว่าพอไปดูข้อมูลจริง ๆ นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า โอ้โห อันนี้เป็นตำนานเมืองสุดฮิตเลย
ใช่ค่ะ คนเชื่อกันเยอะมาก ๆ เลยนะคะเรื่องนี้
จริง ๆ แล้วคือสมองเราทำงานแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ได้มีส่วนไหนแบบนอนรอให้เราไปปลุกอะไรขนาดนั้น
อืม ไม่ได้มีพื้นที่ว่างขนาดนั้นเลยค่ะ
แล้วไอ้เรื่อง 10%นี่ตกลงมันมาจากไหนกันล่ะครับ งงไปหมด
ที่มาจริง ๆ มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะแต่ก็พอมีเขาว่ามาจากไหนได้บ้าง ทางหนึ่งเขาก็คิดว่าอาจจะมาจากการตีความคำพูดของนักจิตวิทยาคนหนึ่งค่ะ วิลเลียม เจมส์ คือเขาเคยพูดประมาณว่า คนเราใช้ศักยภาพทางความคิดร่างกายอะไรพวกเนี้ยแค่ส่วนน้อย
อ๋อ ศักยภาพไม่ใช่ความจุสมอง
ใช่ค่ะ แต่คำว่าศักยภาพนี้แหละค่ะ ที่อาจจะถูกคนหลังๆ เอาไปปนกับเรื่องพื้นที่สมองที่ใช้งานจริงอะไรทำนองนั้น
เข้าใจได้เลยครับ เหมือนเพี้ยนไปนิดหน่อย แล้วมีทางอื่นอีกไหมครับ
อีกทางหนึ่งก็น่าจะมาจากเทคโนโลยีสมัยก่อนนะคะ พวกภาพถ่ายสมอง สแกนสมองยุคแรกๆอะค่ะ มันอาจจะทำให้เห็นเหมือนว่ามีบางส่วนของสมอง ดูเงียบๆไป
อืมเหมือนไม่ทำงาน
ใช่ค่ะ เช่นตอนเราพักผ่อน แต่จริงๆ แล้วคือสมองแต่ละส่วนเขามีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ มันจะทำงานเมื่อต้องใช้ ไม่ใช่ว่าส่วนที่เงียบคือไม่ได้ใช้
ครับผม
แต่พอมาสมัยนี้เทคโนโลยีมันดีขึ้นเยอะ
ภาพที่เราเห็นนี่คนละเรื่องเลยครับ คือเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างพวก fMRI หรือ PET scan นะพวกนั้นแหละมันช่วยให้เราเห็นการทำงานของสมองได้แบบเกือบจะเรียลไทม์เลยนะ คือมันจับการไหลเวียนของเลือด การใช้พลังงานในสมองส่วนต่างๆ ซึ่งมันบอกว่าส่วนนั้นกำลังทำงานอยู่
ค่ะ
ภาพที่ได้มันชัดมาก ไม่ว่าเราจะคิดเลข คุยกับเพื่อน เดินเล่น หรือแม้แต่ตอนนอน
ใช่ค่ะ สมองเกือบทุกส่วนมีการทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยมากกว่า 10%แน่นอนค่ะ
โห ฟังดู make sense มากเลยครับ เพราะถ้าคิดดูอีกทีเนาะสมองเราหนักแค่ประมาณ 2%ของน้ำหนักตัว
นิดเดียวเอง
แต่ใช้พลังงานตั้ง 20%ของทั้งร่างกาย
เยอะมาก
ถ้ามันทำงานแค่ 10%จริง ๆ คงไม่ต้องเปลืองพลังงานขนาดนี้หรอกมั้ง งั้นถ้าไม่ใช่เรื่องการไปปลดล็อกส่วนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย พลังที่แท้จริงหรือความสามารถที่มันว้าวจริง ๆ ของสมองคืออะไรครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย ความสามารถที่มันน่าทึ่ง แล้วก็มีผลกับชีวิตเราจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่การรอใช้อีก 90%ที่เหลือนะคะ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity ค่ะ
Neuroplasticity
ใช่ค่ะ ภาษาไทยก็คือความยืดหยุ่นของสมอง มันคือความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวเอง สร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ระหว่างเซลล์ประสาท หรือแม้กระทั่งแบบมอบหมายหน้าที่ใหม่ให้สมองส่วนอื่นในกรณีที่ส่วนเดิมมันเสียหายไป
โห ฟังดูเหมือนมัน ซ่อมแซมอัปเกรดตัวเองได้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นเคสคนที่ประสบอุบัติเหตุทางสมองหรือเป็นสโตรกงี้
ใช่ค่ะ
บางส่วนทำงานไม่ได้ แต่พอทำกายภาพไปเรื่อยๆ อ้าว กลับมาขยับได้ พูดได้ดีขึ้น
นั่นแหละค่ะ คือผลของ neuroplasticity เลย สมองส่วนที่ยังดีอยู่ มันเข้ามาเรียนรู้งานแทน
เหมือนเดินสายไฟใหม่
ใช่ใช่ใช่เหมือนเดินสายไฟกันใหม่ในระบบเลยค่ะ สมองส่วนที่เหลือมันปรับตัวเพื่อชดเชยหน้าที่ของส่วนที่เสียไปได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สุดยอดเลย
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการฟื้นฟูนะคะ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเล่นดนตรี เรียนภาษา
หรือลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ
ใช่ค่ะ สมองจะสร้างถนนหรือเส้นทางประสาทใหม่ๆ ขึ้นมา ยิ่งเราฝึกซ้ำๆ ถนนเส้นนั้นมันก็จะยิ่งกว้าง ยิ่งแข็งแรงทำให้เราทำสิ่งนั้นได้คล่องขึ้นเรื่อย
นี่เองสินะครับเหตุผลว่าทำไมเราถึงแบบ เรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าไอ้ที่เชื่อกันว่า แก่แล้วเรียนอะไรใหม่ ๆ ยากนี่ อาจจะไม่จริงทั้งหมดสิครับ
ก็อาจจะไม่ได้เร็วเท่าตอนเด็กๆนะคะ ความยืดหยุ่นมันอาจจะลดลงบ้างตามวัย แต่ว่ามันยังมีอยู่ตลอดชีวิตค่ะ แล้วเราก็ส่งเสริมกระตุ้นมันได้ด้วย
อ้าวเหรอครับ ทำยังไงได้บ้างครับ มีวิธีง่าย ๆ ที่แบบทำได้ทุกวันไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวมากๆเลย มีงานวิจัยเยอะเลยนะคะ ที่บอกว่ากิจกรรมหลายอย่างช่วยได้ เช่น การทำสมาธิเป็นประจำเนี่ย เขาพบว่าช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเนื้อสมองส่วนที่เกี่ยวกับสมาธิ การควบคุมอารมณ์ได้
โห แค่นั่งสมาธิเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา ไม่ต้องเรื่องใหญ่ก็ได้ค่ะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยกระตุ้นสมองสร้างเส้นทางใหม่ๆ การออกกำลังกายสม่ำเสมอก็สำคัญมาก ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น เซลล์สมองแข็งแรง
ครับผม
แล้วก็การนอนหลับให้มีคุณภาพอันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย เพราะเป็นช่วงที่สมองเขาจัดระเบียบข้อมูลความจำต่างๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ แต่ส่งผลกับสมองเราได้ขนาดนี้เลย งั้นสบายใจได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่อง 10%ละ สมองเราทำงานเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะทำงานหนักเลยล่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันมีความสามารถสุดยอดในการปรับตัว เรียนรู้ ฟื้นฟูตัวเองได้ตลอดเวลา
นี่แหละค่ะคือเรื่องจริงที่น่าทึ่ง
น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านิยายไซไฟอีกนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ลืมเรื่อง 10%ไปได้เลยค่ะ ความเข้าใจเรื่อง neuroplasticity เนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย มันบอกว่าเราพัฒนาตัวเองได้เปลี่ยนแปลงได้ ฟื้นฟูได้ มันให้ความหวังให้ศักยภาพกับเรามากกว่าความเชื่อผิดๆแบบเดิมเยอะเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่ น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า พอเรารู้แบบนี้แล้ว มุมมองที่เรามีต่อศักยภาพตัวเอง อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ใครที่มีประสบการณ์ตรงเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตอนอายุเยอะ ๆ หรือการฟื้นฟูตัวเองแบบ เฮ้ยมันทำได้ไงเนี่ย จากความยืดหยุ่นของสมอง ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ